สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพร พิศอ่อน สาขางานไฟฟ้ากำลังชั้น ปวช ปีที่ 2 วันนี้จะมาอธิบายความหมายของเครื่องกำเนิด ไฟฟ้ากระแสสลับ เครื่องกำเนิด ไฟฟ้ากระแสสลับคือเครื่องมือที่ก่อกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับประกอบด้วยขดลวดหมุนอยู่ในสนามแม่เหล็ก ปลายทางทั้งสองขดลวดนี้ต่อกับวงแหวนปลายละอัน วงแหวนแต่ละอันมีแปรงแปะที่ สายไฟต่อจากแปรงเพื่อนำเอาไฟฟ้าไปใช้ ส่วนประกอบของเครื่องกำเนิดไฟฟ้านั้นประกอบด้วย ส่วนนอกซึ่งอยู่กับที่เรียกว่าตัวนิ่ง สตาร์เตอร์ มีขั้วแม่เหล็ก ไฟฟ้าติดอยู่ กับตัวนิ่งนี้ ขั้วแม่เหล็กนี้อาจติดไว้หนึ่งคู่ คือขั้ว เหนือและขั้วใต้ อีกหนึ่งหรือสองคู่หรือสามก็ได้ ขั้วแม่เหล็กเหล่านี้จะเรียงสลับกันไป ส่วนขดลวดนั้นพันอยู่รอบๆตัวหมุนโรเตอร์ ซึ่งหมุนอยู่ตรงกลาง ไฟฟ้าหนึ่งรอบนั้น เกิดจากการที่ขดลวดเคลื่อนที่ผ่านสนามแม่เหล็ก ของขั้วแม่เหล็กเหนือและขั้วแม่เหล็กใต้หนึ่งคู่ เมื่อลวดเคลื่อนที่ผ่านสนามแม่เหล็กของขั้ว N1S1 จะได้ไฟฟ้าออกมาหนึ่งรอบ เมื่อผ่านสนามแม่เหล็กของคู่ N2S2 จะได้ไฟฟ้าออกมาอีกหนึ่งรอบ ดังนั้นถ้าเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามีขั้วแม่เหล็ก NS เพียงคู่เดียว เมื่อขดลวดหรือตัวหมุนไปหนึ่งรอบ จะได้ไฟฟ้าออกมาหนึ่งรอบ และถ้าเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามีขั้วแม่เหล็กสองคู่ เมื่อขดลวดหมุนตัว หมุนครบไปหนึ่งรอบ จะได้ไฟฟ้าออกมาสองรอบ